ค่อนข้างมีแนวทางที่ชัดเจนที่ดีอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งดีนะครับก็สามารถที่จะแชร์และถ่ายทอดกันได้นะครับนะครับ สิ่งสำคัญกับเรื่องของการวิจัยนะครับที่จะทำให้การพัฒนาในเปลี่ยนแปลงได้ ได้ได้ตลอดได้ทันยุคนะครับ ทั้งสามด้านเนี่ย ท่านก็ให้แนวทางในเรื่องของการปฏิบัตินะครับก็คือการ จัดสรรให้ถูกนะครับแปลงสารให้ชัด เชื่อมโยงการบริหาร การจัดสรรให้ถูกนี่ก็ เราก็ดูง่ายๆก็เรื่องของ เอ่อ เรื่องของคนเรื่องวัสดุเรื่องของการจัดการแล้วก็คือ การจัดสรรให้ถูกก็เรื่องของ เรื่องของเอาทฤษฎีของ สี่ เอ็ม มาใช้นะครับนะครับเรื่อง man เรื่อง man material เรื่องของ money เรื่องของ management นะครับ เรื่องของการแปลงสารเป็นเรื่องของการ coaching นะครับ การเชื่อมโยงเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องของ การทำงานเป็นทีมการ service การ สร้างเครือข่าย network เพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับสำคัญก็คือในตัวนี้ก็จะไปตอบโจทย์ใน ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ที่ไอตัวข้างบนที่เห็นนะครับแล้วก็ถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยในปีหกห้าเนี่ย คิดว่าตัวชี้วัดที่ทางกระทรวงได้กำหนดไปเนี่ย ทุกตัวเนี่ยเอ่อ ก็น่าจะได้ไม่ต่ำกว่าตัวชี้วัดที่กำหนดนะครับนะครับ ขอสไลด์ต่อไปนะครับ ทีนี้ ทีนี้ผมอยากให้เห็นผมอยากจะให้ ทางนักบริหารระดับสูงได้เข้าใจว่า ในปีหกสี่เนี่ยรัฐบาลเนี่ย ได้กำหนดโมเดลเรื่องเศรษฐกิจใหม่เข้ามานะครับซึ่งเศรษฐกิจใหม่ก็คือ ที่เราจะได้ยินกันบ่อยว่า บี ซี จี โมเดลไม่ว่าจะเป็นทางสื่อหรือ ต่างๆทาง วิทยุหรือทางสถานีโทรทัศน์หรือแม้กระทั่งสื่อต่างๆที่ พูดไปถึงแล้วก็ทางสภาพัฒน์ก็ได้พูดถึงตัว บี ซี จี โมเดลด้วย บี ซี จี โมเดลเนี่ยหลักการก็คือใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่จะพัฒนา เศรษฐกิจไทยเนี่ย โดยการนำเรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การพัฒนาเป้าหมายที่ยั่งยืนนะครับนะครับอันนี้คือวัตถุประสงค์เลย แต่นี่มาดูว่ามันจะมีอยู่สามส่วนนะครับอาจจะ สร้างความเข้าใจเอาสั้นๆให้พวกเราได้รู้แล้วหรือรายละเอียดก็คงอาจจะไปหาดูกันได้นะครับ ตัวอันหนึ่งก็คือตัว Bio Economic Economy นะครับตัวนี้เป็นเศรษฐกิจชีวภาพนะครับ ซึ่งก็จะเน้นอย่างกระทรวงเกษตรเนี่ยก็จะเน้นเรื่องการนำความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรม เพื่อจะให้เพิ่มมูลค่า ของผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนะครับ แล้วก็อย่างเช่นเนี่ยข้าวเนี่ยเราก็ต้องการให้มีอาหารที่สูงขึ้นนะครับเพื่อจะไปแข่งขันกับในตลาดโลกโดยเฉพาะทางเวียดนามซึ่งตอนนี้เขาก็พยายามที่จะพัฒนาเรื่องของพันธุ์ข้าวเพื่อที่จะ พยายามที่จะเป็นเบอร์หนึ่งให้ได้แทนประเทศไทยนะครับเรื่องของ Green อันที่สองก็เรื่องของ Circular Economic หมายความว่าหลังจากที่เราดูเรื่องชีวภาพเศรษฐกิจชีวภาพเสร็จแล้วเราก็ดูเรื่อง เศรษฐกิจหมุนเวียนว่าการใช้บริหารทรัพยากรเนี่ยต้องให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับนะครับก็คือว่า ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มมูลค่าเพิ่มรายได้เพิ่มราคาขายเข้าไปแล้วก็ตัววัสดุที่ใช้เนี่ยเอาเอามาใช้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับนะครับ แล้วก็ที่สำคัญสุดท้ายก็คือเรื่อง Green Economic ก็เป็น เศรษฐกิจสีเขียวเนี่ย พอพอตัว ไบโอกับ Circular สามารถทำสำเร็จตามตัวชี้วัดนั้นได้แล้วตัว Green Economic มันก็จะเกิดตามเข้ามานะครับตัวนี้ก็จะเกิดความยั่งยืนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับนะครับขอสไลด์ต่อไปนะครับ นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะไปไปไว นะครับ ตัวนี้ก็ให้เห็นความเชื่อมโยงว่า เดี๋ยวไปอ่านดูเองแล้วกันนะฮะนะครับก็เห็นว่าการที่เราจะทำเรื่อง บี ซี จี Model เนี่ยของสาขาเกษตรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ชาติเรื่องแผนแม่บทแผนแม่บทย่อยหรือการปฏิรูปหรือเป้าหมาย บี ซี จี ยุทธศาสตร์ บี ซี จี หรือเป้าหมายตัวชี้วัดเนี่ย กระทรวงเกษตรเนี่ยได้กำหนดการชัดเจนนะครับนะครับถ้าจะเกี่ยวกับกรมไหนหรือ ส่วนไหนก็อาจจะต้องกลับไปดูรายละเอียดนะครับอันนี้รายละเอียดผมไม่พูดอะไรมากนะครับแล้วพอมา บี ซี จี ขอสไลด์ ต่อไปเลยครับ ครับตัวนี้ก็จะจะเกี่ยวกับ ตัว บี ซี จี โมเดลของสาขาเกษตรเนี่ย ภายใต้ตลาด นำการผลิตนะครับเราก็จะ เรื่องของ B เรื่องของ การสร้างมูลค่านะครับเรื่องของไอ้ Bio เอ่อ Economy เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของเกษตรอัจฉริยะเรื่องของยกระดับนะครับแล้วก็ ซึ่งมันจะมีในในแต่ละส่วนไม่ว่าจะเป็น Bio Circular หรือ Green ตัวเนี้ยก็จะมีเรื่องของ ต้นทางกลางทางแล้วก็ปลายทางนะครับซึ่งก็จะเห็นเรื่องของ แต่ละตัวว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยมีการพัฒนาอย่างไรนะครับนี้เป้าหมายสุดท้ายก็คือ ตัวด้านขวาสีเหลืองนะฮะก็จะเห็นว่า จี ดี พี เราต้องเราต้องการให้ จี ดี พี ภาคการเกษตรเพิ่มขึ้นนะครับแล้วเกษตรกรมีรายได้อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเกษตรกร อย่างสมดุลและยั่งยืนตัวนี้ก็จะเป็น ตัว บี ซี จี ก็อาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับพวกเราแต่เราต้องรู้นะครับเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญจะใช้ตั้งปีหกสี่ถึงเจ็ดสิบนะครับ อันนี้มาขอสไลด์ต่อไปเลยครับ นะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นให้ให้มันเห็นชัดขึ้นว่าไอ้ตัวแนวหลังจากที่เรามี ตัวโมเดลมีตัวเรื่องนโยบายยุทธศาสตร์แต่นี่มาดูเรื่องแนวทางว่าแนวทางที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของ implement เรื่อง บี ซี จี โมเดลเนี่ย จะต้องทำไงนะครับมันก็มีอยู่ทั้งหมด หกแนวทางนะครับแนวทางที่หนึ่งเรื่องกำหนดสินค้าเรื่องพืชปศุสัตว์ประมงนะครับ อันที่สองก็เรื่องโครงการนำร่อง นำร่องเนี่ยเราจะเห็นว่า เรามีทุกภาคเลยนะครับในตัวขั้นตอนที่สอง ว่าอย่างสมมุติลำปางเนี่ย ตัว พืชเศรษฐกิจตัวไหนที่จะให้ความสำคัญอย่างที่ที่เราเราเลือกที่ลำปางก็คือมีมีข้าวกับไผ่นะครับแล้วก็มาที่ขอนแก่นนะนะขอนแก่น ก็มีเรื่องอ้อยเรื่อง หม่อนไหมนะครับ ส่วนภาคกลางก็เป็นเรื่องมาที่จังหวัดราชบุรีนะครับก็จะมีพวกเกี่ยวกับพืชพวกพืชพวกผลไม้ต่างๆนะครับ ส่วนที่ตะวันออกก็จะมีทางเกี่ยวกับเรื่องของทุเรียนเรื่องของมังคุดนะครับ ส่วนของพัทลุงเราก็ เราก็ไปเรื่องข้าวนะครับนะครับก็เลยเห็นว่ามันก็เป็นพืชเศรษฐกิจที่ สร้างรายได้ ให้กับประเทศของเรานะครับแล้วพอมาขั้นตอนที่สามก็คือ หลังจากที่เราเลือกพื้นที่เป้าหมายแล้วพอมาเราก็มาแต่งตั้งคณะกรรมการระดับจังหวัดซึ่งตัวนี้เนี่ย ถามว่ากระทรวงเกษตรเนี่ย มีการดำเนินการไปแล้วหรือยังตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถือว่า กระทรวงเกษตรเนี่ยมีเรื่อง เอ ไอ ซี นะครับเข้ามาช่วยในการสนับสนุนในตัวนี้อยู่นะครับซึ่งตอนนี้ณปัจจุบันนี้ก็มี เอ ไอ ซี อยู่ทุกจังหวัดแล้วนะฮะก็เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดซึ่งตอนนี้กำลังขับเคลื่อนกันอยู่นะครับแล้วก็คสทุกท่านก็คงน่าจะเข้าใจดีนะครับนะครับแล้ว พอมาแนวทางที่สี่เรื่องของ การเพิ่มคุณค่า บี ซี จี เรื่องของเชนนะครับว่าจะต้องทำไงนะครับทีนี้การจัดทำโครงการรายจังหวัด ก็จะเริ่มปีหกห้าถึงหกเก้านะครับ ก็ โดยกรมที่รับผิดชอบแต่ละแต่ละส่วน นะครับ ร่วมกับ สวทชนะครับซึ่งจะต้องดำเนินการตัวนี้นะครับสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการติดตามนะครับซึ่งก็จะมีคณะกรรมการติดตามอยู่ทั้งหมดสามชุดนะครับคณะกรรมการอนุขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สาขาเกษตรนะครับ แล้วคณะกรรมการขับเคลื่อน บี ซี จี โมเดลคณะกรรมการบริหารนะครับก็พูดง่ายๆก็มีอนุขับเคลื่อนมีคณะกรรมการขับเคลื่อนแล้วมีคณะกรรมการบริหารที่จะช่วยดูในเรื่องของเศรษฐกิจชีวภาพหมุนเวียน สีเขียวนี่นะครับนะครับขอสไลด์ต่อไปเลยครับ นะครับตัวนี้ตัวนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นว่าตัว บี ซี จี value chain เนี่ยก็คือ การเพิ่มมูลค่าของสินค้าข้าวอย่างของ จังหวัด พัทลุงเนี่ยเราก็มีต้นกลางปลายนะครับซึ่งตัวข้างซ้ายมันมีตัว B ตัว C ตัว G ซึ่งมันก็จะตอบโจทย์อย่างที่ผมได้อธิบายไปสุดท้ายเนี่ย มันก็จะ ตามเป้าหมายที่พูดถึงนะครับว่าการที่จะทำยังไงเพื่อที่จะให้ ข้าวของประเทศไทยโดยเฉพาะที่ เรายกตัวอย่างของพัทลุงเนี่ยทำให้มูลค่ามันเพิ่มมากขึ้นและในขณะเดียวกันเนี่ย มันก็คือให้เกิดความยั่งยืน มันก็จะไปตอบโจทย์เรื่องของการตลาดทำการผลิตแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องของ Green City ต่างๆนะครับนะครับก็ ในส่วน เกี่ยวกับเรื่องของ ของ เรื่องของโครงสร้างที่ผมได้พูดถึงในในส่วนในส่วนแรกเนี่ยก็จะเห็นว่า ก็จะเป็นนโยบายของ ของ ของผู้บริหารกระทรวงที่อยากจะให้พวกเราได้ รับรู้นะครับว่า ตอนนี้กระทรวงเกษตรเนี่ยเราเราทำอะไรไปบ้างนะครับในที่จะวางฐานรากตอนนี้มาขอเอ่อ ไม่ทราบว่ามีคำถามไหมถ้ามีคำถามก็อาจจะถามในส่วนนี้ก่อน แต่ถ้าไม่มีคำถามก็เดี๋ยวจะขอ นำเสนอต่อครับ ไม่ทราบทาง เอ่อ มีใครจะถามอะไรไหมฮะหรือหรือหรือถ้าไม่ถามผมขอบรรยายต่อเลย ครับทีนี้มาดูเรื่องของขอสไลด์ต่อไปครับเดี๋ยวไปถามคำถามหลังจากที่ผมบรรยายเสร็จก็ได้ฮะครั้งเดียวเลย ตอนนี้มาดูเรื่องของเอ่อ Future Skill นะครับ ทำไมผมต้องพูดถึงเรื่องตัวนี้ Future Skill เพราะว่ามันจะไปตอบโจทย์ในเรื่องของเอ่อ วัตถุประสงค์ของนักบริหารระดับสูง ที่ คือณตอนนี้ที่กพก็อยากจะให้เป็นขึ้นมาเลยว่าในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเรื่องของการสร้างภาวะความเป็นผู้นำนะครับนะครับแต่จริงๆนี่เอ่อ มันจะไปตอบโจทย์ตัว เอช อาร์ ดี มากกว่าในเรื่องณตอนนี้เนี่ยในส่วนของกระทรวงเกษตรเนี่ยโดยสำนักงานปลัดกระทรวงเนี่ย เอ่อ มีการเอ่อทำ Future Skill เข้ามานะครับ Future Skill เนี่ยเอ่อ คือถ้าความหมายของมันที่เราอยากจะให้พวกเรารู้ก็คือทักษะที่จำเป็น ต้องมีเพื่อให้สามารถปฏิบัติงานขับเคลื่อนนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาด้านการเกษตร และการพัฒนาที่ยั่งยืนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้เหมาะสมกับการเปลี่ยนแปลง นั่นก็คือ ตัว Future Skill เนี่ยก็คือเรื่องของเอ่อ ถ้าเราจะพูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสมรรถนะ ที่ ผู้บริหารหรือข้าราชการทุกคนควรจะมีอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้สำนักงานปลัดกระทรวงเนี่ยเราได้พัฒนาตัวนี้เข้าไปแล้วมีการอบรมไปแล้วรุ่นนะครับแต่ของกรมอื่นผมไม่แน่ใจว่า มีการนั่นหรือเปล่าถ้าภารกิจมันสอดคล้องหรือใกล้เคียงก็สามารถนำแบบอย่างของ สำนักงาน ของสปเข้าไปใช้ได้นะครับมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของสองส่วนก็คือเรื่อง hard skill กับ soft skill นะครับนะครับนะครับขอสไลด์ ครับตัว hard skill เนี่ย ถ้าเราดูก็คือเราเปรียบเสมือนเป็น สมรรถสมรรถนะหลักที่เกี่ยวกับงานในหน้าที่นะครับนะครับซึ่งมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของฟังก์ชันกับเรื่อง basic function ก็เรื่องของ job หน้าที่เราต้องทำอะไรเรื่อง basic เรื่องของ ทักษะที่ควรจะมี อยู่สาม เรื่องของการคิดเรื่องของการประเมินผลเรื่องของการสื่อสาร ส่วน soft skill เนี่ย เป็นเรื่องของการ ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพเรื่องของสมรรถนะให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ รัฐบาลหรือแม้แต่สำนักงานกพให้ความสำคัญในเรื่องของด้านดิจิตอล เรื่องของด้านภาษาเรื่องของการจัดการความรู้นเด็ก แล้วก็ที่สำคัญก็เรื่องของมนุษยสัมพันธ์นะครับตัวนี้เรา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 ต้องมีนะครับ ทีนี้มาดูขอสไลด์ต่อไปฮะนะครับนะครับ ทีนี้ระดับคาดหวัง เอ่อ ที่ เอ่อการอบรมเนี่ยไม่ว่าจะสถาบันจัด อบรมหรือหน่วยงานไหนจัดอบรมเนี่ย ความคาดหวังที่เราอยากจะให้ รู้เรื่องเรื่องยุทธศาสตร์กับแผนงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ทั้งสี่หลักสูตรเนี่ยนปตนปกนปสนปสปสเนี่ย ซึ่งมันจะมีระดับอยู่เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้า นะครับแล้วก็มีเรื่องที่เราควรจะทำความเข้าใจอยู่ว่า เรื่องยุทธศาสตร์ของกระทรวงเกษตรเรื่องการขับเคลื่อนตามแผนแม่บท นะครับหกด้านเรื่องยุทธศาสตร์ การพัฒนาทรัพยากรบุคคลนะครับเรื่องของนโยบายของท่านรัฐมนตรีตรงนี้ตรงนี้เป็นเป็นสิบห้า สิบห้านโยบายแล้วนะฮะตรงนี้แล้วก็แนวทางการขับเคลื่อนของกระทรวงเกษตรของปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องของ e-challenge ที่ผมพูดถึงไปนะครับและที่สำคัญก็คือตัวชี้วัดที่ พวกเราจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของ Smart Officer นะครับนะครับก็จะเห็นว่า ในแต่ละหลักสูตรเนี่ย อย่างนมตเนี่ย สิ่งที่ พื้นฐานที่คุณจะต้องรู้ก็คือ ระดับหนึ่งระดับสองนะครับ ระดับหนึ่งถามว่าระดับหนึ่งคือเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องความรู้พื้นฐานในเรื่องต่างๆก็เป็นเรื่องความรู้เอ่อ ที่เราจะต้องควรรู้ฮะเสร็จแล้วเอ่อพอมาสองนี่เป็นเรื่องของการนำออกไปใช้งานนะครับ ระดับสามนี่เป็นเรื่องของ เป็นการ ความเชี่ยวชาญ ความคล่องตัวตรงนี้เราเปรียบเสมือนเรื่องการโคชชิ่งได้นะครับ ส่วนเรื่องของระดับสี่ก็เรื่องการปรับปรุงประสิทธิภาพ เกี่ยวกับหน่วยงานนะครับไอ้ตัวนี้มันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ การ management ให้มันเกิดประสิทธิภาพให้มากที่สุดนะครับ ส่วนห้าเป็นเรื่องของ การประยุกต์ใช้ เพื่อให้เกิด การคิดพบสิ่งใหม่ๆนะครับตัวนี้เนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับนวัตนวัตกรรมกับ knowledge นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการ apply นะครับก็จะเห็นว่า เอ่อ ถ้าเรามาพอยดูที่นปสนะฮะนปสเนี่ย เอ่อ ข้อระดับหนึ่งระดับสองสามเนี่ย ทุกคนต้องรู้นะครับ พอระดับสี่เนี่ย การขับเคลื่อนนี่คุณก็ต้องต้องรู้แต่ห้านี่ยังไม่เท่าไหร่นะครับนะครับนะครับก็จะเดี๋ยวจะชี้ให้เห็น ตอนนี้ขอสไลด์ต่อไปนะฮะ สไลด์ต่อไปมันก็จะเป็นเกณฑ์ เรื่องของ Smart Officer ห้าระดับนะครับ ในห้าระดับเนี่ย เราจะเห็นว่าตำแหน่งของ นักบริหาร ไล่ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ล่างนะครับเอาตำแหน่งทั่วไปวิชาการอำนวยการต้นสูงนักบริหารต้นหรือสูงนะครับพวกนี้เนี่ย มันเรื่องของ เอส โอ เนี่ยมันก็จะมีตัวดัชนีชี้วัดอยู่ทั้งหมด อยู่เจ็ดเรื่องนะครับนะครับ นะครับเรื่องของความเชี่ยวชาญความรู้ ภาวะผู้นำและคุณธรรมจริยธรรมจิตอาสาบริการความรับผิดชอบความซื่อสัตย์สุจริต การทำงานเป็นทีม เก่งคิดเก่งปฏิบัติการประยุกต์ใช้นะครับ นะครับซึ่งเราจะเห็นว่าแต่ละตำแหน่งเนี่ย เป็นเกณฑ์ ที่ ทางมหาลัยได้ ยึดหลักมาจากของสำนักงานกพว่า ควรจะ ตำแหน่งที่เราอยู่เนี่ย เราควรจะรู้เรื่องของ เอส โอ อยู่ระดับไหนบ้างนะครับซึ่งตัวนี้มีมีความความสำคัญ แต่นี้ในปีจริงๆนโยบายของกระทรวงเกษตรในเรื่อง เอส โอ เนี่ยเรื่อง Smart Officer เนี่ย เราต้องการให้ข้าราชการของกระทรวงเกษตรเนี่ย ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแต่ตอนนี้นี่ก็ ก็พยายามที่จะ ทำตัว เอส โอ เนี่ย Smart Officer เนี่ยให้ได้กับทุกระดับนะครับนะครับ ก็จะเห็นอยู่เจ็ด เอ่อเจ็ดด้านที่ตัวชี้วัดแต่ละตัวนะครับนะครับขอครับขอสไลด์ ต่อไปเลยครับนะครับนะครับ นะครับ ตอนนี้ตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายว่าเรื่องความเชี่ยวชาญนี่จะต้องทำไงบ้างเรื่องภาวะผู้นำเรื่องจิตอาสา เรื่องความรับผิดชอบเรื่องการทำงานเป็นทีมเรื่องเก่งคิดเก่งทำตัวนี้อาจจะมีคำอธิบายหมดนะครับก็เอาขอให้พวกเราเอาไปแล้วก็ไปถ่ายทอดให้ลูกน้องต่อนะครับทีนี้ดูความค่าความคาดหวังของการประเมินสมรรถนะขอสไลด์ต่อไปครับ ถามว่าทำไม การอบรมเนี่ย ที่สถาบันจัดโดยที่รับนโยบายจากผู้บริหารมาเนี่ย ความคาดหวังในเรื่องของ Smart Officer ในแต่ละระดับเนี่ย เราต้องการ เกณฑ์ขั้นต่ำควรจะอยู่ระดับไหนอย่างนมตเนี่ย คุณต้องมีความรู้ความความรู้ความพื้นฐานอยู่ในระดับหนึ่งนะครับอย่างน้อยต้องได้ระดับหนึ่งนะครับ อย่างนบกนะครับในเจ็ดตัวชี้วัดเนี่ย ต้องอยู่ในระดับสองนะครับ ก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องของ ผู้นำเรื่อง leader ส่วนนปสเนี่ย มันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ service เรื่อง coaching เรื่องของของ management ที่เรื่องของการนำไปปฏิบัติ ส่วนนปสกสเนี่ย <coughs> ซึ่งก็เป็นตำแหน่ง ของ ระดับผู้อำนวยการผู้อำนวยการสูงที่จะ ขยับก้าวต่อไปในตำแหน่งของนักบริหารระดับต้นหรือระดับสูงเนี่ย เรื่องของ change management เนี่ยมีมีมีความสำคัญนะคุณต้องรู้ตัวนี้เลยว่า คุณต้องบริหารการเปลี่ยนแปลง ให้ได้นะครับนะครับนะครับแล้วก็ต้องอยู่ใน ในในระดับสี่ที่ที่ที่คุณจะต้อง ที่ผมได้พูดถึงไปนะครับเราดูเราจะเห็นว่านปสตอนนี้ทุกคนก็อาจจะต้องตระหนักว่า เวลาทำประเมิน เอส โอ ในตัว โค้ชเซฟ เนี่ย ข้อหนึ่งข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดเนี่ย ควรจะได้ระดับสามไม่ไม่ถ้าไม่งั้น ก็ แต่ถ้าทุกคนไม่ได้เนี่ย หรือบางคนอาจจะตกก็อาจจะต้องไปปรับปรุงตัวเองหรือ ทางสถาบันอาจจะร่วมกับทาง มหาลัย ก็อาจจะต้องมาวิเคราะห์ดูว่าในแต่ละหลักสูตรสมมุติถ้า มีการประเมินขึ้นมาแล้วเนี่ย มันต่ำหรือได้น้อยกว่าเนี่ยมันเพราะอะไรนะครับอาจจะเป็นเพราะ ตัวแบบประเมินหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นเพราะหลักสูตรเรายังไม่ครอบคลุม เพื่อจะให้เขารู้เรื่อง เอส โอ ได้ ถ่องแท้อะไรเงี้ยนะครับนะครับหรือนโยบายของผู้บริหารเอ๊ะกำหนดสูงไปหรือเปล่าทำให้ ตัวการประเมิน เอส โอ เนี่ย มันทำให้เจ้าหน้าที่อาจจะ ดำเนินการไม่ได้ตามตามวัตถุประสงค์นะครับนะครับตอนนี้แผ่นสุดท้ายเนี่ยขอแผ่นสุดท้ายเลยครับ นะครับแผ่นสุดท้ายเนี่ยผมอยากจะสื่อให้เราเห็นว่า สิ่งสำคัญที่ผู้บริหาร นะไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยหรือแม้กระทั่งท่านปลัดกระทรวง อธิบดีทุกกรมนะครับนะครับ อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้ผมว่าภาพตัวนี้สามารถที่เอาไปใช้ในเรื่องของ Smart Officer ในยุคของ New Normal ได้เลยนะครับตัวนี้เราจะเห็นอยู่นะครับในตัวกลางเนี่ย ตัวกลางเนี่ยถามว่า แล้วมันจะเป็นเรื่องของตอบโจทย์ได้ไงอยากดูจากรูปนะครับนะครับจะเห็นว่า รัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะ ให้ทุกหน่วยงานเนี่ย บริหารโดยใช้ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วก็ ในขณะเดียวกันก็ สืบสานรักษาต่อยอดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับนะครับในขณะเดียวกัน ในสองข้อที่พูดถึงเนี่ย ก็จะต้องทำไงให้ตัว เอช อาร์ เอ็ม กับ เอช อาร์ ดี เอช อาร์ เอ็ม ก็คือเรื่องของ การพัฒนาคนเรื่องการจัดการกับเรื่องของการเอ่อ เอช อาร์ ดี เรื่องของการพัฒนานะครับนะครับ ตอนนี้มาดูว่า ในตัว ตรงกลางเนี่ยก็จะเห็นว่าในยุค New Normal เนี่ย เราต้องสามารถที่จะ ตอบโจทย์ในเจ็ด เจ็ดด้านได้นะฮะในเรื่องของ ตั้งแต่ตัวด้านซ้ายสุดที่มีตัว A ตัวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือความรู้พื้นฐานนะครับผู้นำธรรมาธิบาลเรื่องของการ service นะครับเห็นว่ามีพอผู้นำรู้ปั๊บผู้นำก็ต้องมีการ coaching แล้วก็ service พากันเข้าไปเพื่อจะให้มันทำงาน ตามที่รับผิดชอบได้นะครับนะครับตัวตาชั่งข้างบน นอกจากความรับผิดชอบแล้วเราต้องทำให้ ให้มันซื่อสัตย์นะฮะในในปรัชญาของของข้าราชการที่ดีนะครับแล้วสิ่งสำคัญก็คือเมื่อ ทุกคนมีความรับผิดชอบในการทำงาน ต้องทำงานเป็นทีมนะครับทำงานเป็นทีมนะครับ แล้วก็ ตัวที่เห็นเป็นรูปไฟที่ชี้อยู่นะ ในไอ้นี่เป็นเรื่องของเก่งคิดเก่งทำนะครับนะครับเก่งคิดเก่งทำที่จะต้องให้มีความ รอบรู้นะครับแล้วก็ ตัว สุดท้ายก็คือเรื่องของ change management ตัวข้อเจ็ดนะฮะ change management ในสถานการณ์ที่มีความเสี่ยงหรือแก้แก้ไขปัญหาโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เป็นสถานการณ์โควิดเนี่ยเราจะ ทำงานกันยังไงเพื่อที่ อย่าง work from home อยู่ที่บ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่งานที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการบริการอะไรเนี่ย จะต้องไม่เสียเลยนะฮะเราก็ต้องเอาเรื่องเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับนะครับ ตอนนี้ผมมา ในเมื่อเรามี หลักการอยู่อย่างที่ผมพูดอยู่หนึ่ง สอง สามนะฮะที่จะไปตอบในเรื่องของ เอช อาร์ เอ็ม กับ เอช อาร์ ดี ซึ่งเป็น Smart Officer ยุคใหม่ในยุค ศตวรรษที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับตัวนี้มันก็จะไปตอบโจทย์ในเรื่องของ สมรรถนะที่ สำนักงานกพก็อยากให้เรารู้นะครับเรื่องของการจัดการความรอบรู้ การบริหารอย่างมืออาชีพการบริหารคน การบริหารมุ่งผลสัมฤทธิ์นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้า อาจจะมีบางคนหรือถ้าเกิด ต้องการสมัครเป็นรองอธิบดีนะฮะต้องไปโจทย์ต้องไปทำเอ่อต้องไปสอบสมรรถนะในสี่เรื่องนี้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความสำคัญนะครับก็ที่กพก็กำหนดก็คือเป็นต้องไม่ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้เนี่ยเอ่อซึ่งเป็นสิ่งสำคัญแล้วใช้อายุได้แค่ประมาณสองปีนะครับ ถึงแม้เราจะผ่านนักบริหารระดับสูงของ กระทรวงมาของกพมา แต่ถ้าเราผลการประเมินสมรรถนะเนี่ย เราได้ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออายุที่เราประเมินสมรรถนะเกินหกสิบแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหมดอายุภายในสองปีหลังจากที่ณวันที่เราไปสมัครเราก็ต้องไปสอบสมรรถนะใหม่นะครับนะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าการสอบสมรรถนะของกพ เป็นข้อสอบ อินเตอร์นะครับไม่ใช่คือเป็นข้อสอบที่ต่างประเทศเขามาใช้ที่จะสอบสมรรถนะของผู้บริหาร แล้วก็มาแปลงเป็นภาษาไทยเพื่อจะมาสอบ กับ ผู้บริหารที่จะขึ้นเป็น นักบริหารระดับต้นนะฮะตั้งแต่ รองอธิบดี ผู้ช่วยปลัดอะไรพวกนี้นะครับนะครับก็จะเป็น เป็นตัววัดได้อย่างดีนะครับแต่ว่าก็เป็นแค่ส่วนประกอบที่ว่าอย่างน้อยเนี่ย สมรรถนะในการบริหารของผู้บริหารเนี่ยมีความรู้เป็นยังไงนะครับนะครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันก็จะตอบเรื่องไอ้ตัว Smart Officer เนี่ย ที่ ผู้บริหารกระทรวงเกษตรอยากให้ เรา นำไปปฏิบัติเนี่ย แต่แล้วถ้ามันเป็น Smart Officer ได้เนี่ย ก็จะไปเข้าสู่นโยบายเรื่องของการจัดสรรให้ถูกแปลงสารให้ชัดเชื่อมโยงการบริหาร แต่สิ่งที่ จะต้องเอ่อ implement ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในเรื่องของความ รวดเร็วนะครับรวดเร็ว คำว่ารวดเร็วหมายความว่ายังไง ถ้าเกิดเราเจอเรื่องอะไรที่ งานที่ต้องทำอันไหนที่ทำรวดเร็วได้เราทำเลยครับเราไม่ต้องรอ คำว่าถูกต้องถูกต้องนี่ต้องหมายความว่า นี่คือหนึ่งต้องถูกต้องตามระเบียบนะครับ ตามระเบียบเนี่ยอย่างณปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นเรื่องของ ไม่ว่าการบริหารบุคคลหรือเรื่องของการบริหารงบประมาณ หรือเรื่องของการบริหารทางด้านพัสดุเรื่องวินัยการเงินการคลังเนี่ยมันก็มีพรบหมดนะนะครับเราต้องทำความเข้าใจให้ดีเรื่องตัวนี้นะครับ แล้วเรื่องของตรงเป้าหมายความว่าต้องแก้ปัญหาให้ตรงจุดนะครับแล้ว แล้วก็ คิดถึงส่วนรวมและทำงานเป็นทีม สิ่งต่างๆที่พูดมาเรื่องของ implement เรื่องรวดเร็วถูกต้องตรงเป้า มองส่วนรวมเป็นหลักทำงานเป็นทีม ตัวนี้จะเป็นเกราะป้องกันให้กับพวกเราอย่างดีใน ของ Smart Officer ในยุค New Normal ซึ่งมันก็จะเป็นสิ่งที่ สามารถที่จะ เกิดความยั่งยืนได้ไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์แบบไหนจะต้องอยู่บ้านหรือจะต้อง ไม่อยู่ออฟฟิศอยู่ตรงไหนแล้วก็ทำงานได้นะครับแล้วให้เกิดประสิทธิภาพ แล้วจะทำให้ เราเนี่ยหรือแม้กระทั่งลูกน้องเราหรือใครเนี่ยมีเกิดความรอบรู้นะครับนะครับอย่างที่เห็นรูปเนี่ยก็เห็นว่า ถึงแม้ผู้บริหารจะอยู่ที่หนึ่งแต่ผู้บริหารก็มีการคิดอย่างดูรูปตรงกลางก็ยังคิดว่าจะต้องทำไง ในขณะที่ อีก คนหนึ่งก็รับนโยบายมา คนสีเหลืองก็รับไปปฏิบัติอันนี้คือคือตัวอย่างแค่ แค่แค่แค่ในในในออฟฟิศนะครับแต่ว่า อยากจะให้พวกเรานำตัวเนี้ย ไปถ่ายทอดให้ลูกน้องเพื่อให้ลูกน้องได้รู้ว่า เวลาจะต้องปฏิบัติเนี่ยทำไงนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือการทำงานเนี่ย ขอให้ อย่าได้ อันไหนที่เราสามารถช่วยใครได้ก็ช่วยทำงานนะครับ มันต้องคิดวิกฤตว่าเป็นโอกาสว่าการที่ทำงานแล้วเราไม่ใช่งานที่เราได้รับผิดชอบแต่เราได้ความรู้มากขึ้น ถือว่าเป็น skill ของเราอย่างหนึ่งที่จะพัฒนาตัวเรานะครับนะครับ อย่างอย่างผมเนี่ยเอ่อก็ขออนุญาตผมเนี่ย ตอนรับราชการใหม่ๆเนี่ย ก็ทำทุกเรื่องนะเพราะว่าเราไปเหมือนอยู่โครงการชลประทานใหม่ๆที่ แทบจะไม่มีอัตรากำลังเลยน้อยมากทำตั้งแต่ เสมียนยันกระทั่งส่งเอกสารนะฮะแล้วก็คิดกันทุกเรื่องแล้วก็ดูงานในสนาม แล้วก็ที่สำคัญคือ เอ่อผม ถ้าเกิด ผู้บริหารเขาต้องการให้เราเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นไปตำแหน่งไหน เราก็ไปนะครับเราอย่าเลือกเราอย่ามีข้อแม้ เราอย่านั่นนะครับเพราะว่า แล้วก็ทำงานให้มันได้หลากหลายนะครับเพราะว่า จริงๆเนี่ย ผมก็ไม่คิดว่าจะต้องมาอยู่ <laughs> ที่กระทรวง ทำงานอยู่ที่สปแต่